ตัวต้องเหาะเฮ่เปรี้ยนะแห่ทนทางน่ะ
อืม คืออัน
อืม
นี่อยู่นี่ เอาบัดนี้ ปู่ดงหนองในนี่ ประวัติเป็นจังไดก็จ้า
เพิ่นได้มีแต่ว่าอั่นเอียคนเพิ่นก็ฝันนะก็บ่ฮู้จักคือกันนะว่าเพิ่นมาจังไดก็ได้แต่ว่าโบราณเพิ่นมาเอิ้นแล้วอยู่ตรงนั้นเป็นหนองแหม
อืม อืม
หน้าจันนี้มันเป็นหนองเนี่ย
โอ้ นี่บ่
จ้าหน้าหน้าตรงนี้มันเป็นหนองข้างใต้นี่แหมเป็นเป็นหนองง่ายๆไปเลยนะ
เออเออเออ เป็นหนองใหญ่ๆเขาเลยเอิ้นปูนดงหนองใน
จ้า จ้าเขาเอิ้นเป็นผู้ดงข้างในเขาเอิ้น
ผู้ใดก็ได้เลขคัก
ยายนางยายนางกับตาสวยตาสวยนี่ตายไปแล้ว
ๆอืมอืม
ทีนี้มันเป็นยายนางยายนางฝัน
เออฝันว่าจังไดค่ะอยากรู้บัดนี้
แล้วก็ฝันน้องเธอก็เป็นเป็นพระมากเธอก็เป็นไก่มากสันแม่จ้ะมันก็มาบอกเพิ่น
เป็นไก่
เออ เป็นไก่ไก่เกล็ดสีผู้นี้เพิ่นว่า
เอ้ามาเป็นไก่ไก่ในความฝันเนี่ยบ่ค่ะ
ค่ะไก่เป็นไก่เกล็ดสีผู้นี้
ใจไก่เจ็ดสี
อืมมาบอกเพิ่นนะ
อืมบ่เคยเห็นตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่พู้นแหล้ว ก็จะอยากหูคักๆคือคือไปสัมผัสเพิ่นเองนะ
ปกติเฮาสัมภาษณ์นั่นบ้านนี้เพิ่นมาบอกเลขบ่จ้าก็สิว่า
จ้ะเพิ่นมาบอกเลข
ถูกดูบ่ค่ะ
เขาถือดูแล้วแต่กี้แล้วถือแล้วก็แล้วก็ตายใหม่ๆเนาะ
เออ
แล้วมาเฮ็ดเบียกปลูกให้ปลูกมันผู้เดียวเล่าหนีแหมน้ำไห้น้ำหน้าเราหุ่นแหมแล้วก็ถือตลอดถ้าก็ได้เงินถือเลขนะเลี้ยงลูกอืมเรียนหนังสือจนจบแล้ว
อืม อ้าตัว
อืม
ปู่ดงหนองในบ้านนี้ก็สิรู้จักชื่อเพิ่นนี่เพิ่นนำบอกบ่ค่ะ
เพิ่นก็บ่บอกแล้วแต่พอแต่แม่เฮาเอิ้นมาเนาะพูดตรงในแหม
อืม
แต่พอแต่แม่เฮาเอิ้นมาเรื่อยๆฮอดคู่มื้อนี้
ถือจนส่งเรียนจนจบ
จ้ะ
ส่วนมากเขามานี่คือฝันบ่ค่ะยามถือกนี่เอาหยังไปแก้เพิ่นค่ะ
ยามถึงนะแกเพิ่นก็บ่เคยแก่แล้วนะ
เอ้า
น้ำแน่นี่แน่
บ่แก้เลยติ
จ้ะเพิ่นก็บอกธรรมดาแหมเพิ่นขอธรรมดา
อืมมีแต่เอาน้ำไปเลี้ยงจังซี่บ่เพิ่นเพิ่นกินอีหยังส่วนมาก
จ้ะ ฉันก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
น้ำน้ำแดงน้ำหวาน
อืม จ้ะเพิ่นก็มีความเว้าของเพิ่นแหม
อืม
เพิ่นก็มีคำเว้าคำจาของเพิ่นมันก็ได้เรื่อยๆมาจั่งซั้นแหม
เออ
ถึงฮอดสามโตได้เลขแต่เดี๋ยวนี้เราบ่บ่ค่อยได้มาหน้าเราบ่บ่ค่อยฝันหยังดอก
อืมบัดนี้อันถือกสามตัวนี่คือมามานอนเอาอยู่นี่แล้วเพิ่นนำไปบอกฮอดเรือน
บ่บอกในบ้านจ้ะฝันในบ้านเลยเด้
อ้าบ้านเพิ่นอยู่ไกลบ่ล่ะค่ะบัดนี้
ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะเดี๋ยว
อืม
อืม
งวดที่แล้วเราถือกเราอันบอกบ่
บอกในเราเราบ่ค่อยมันได้มาหน้า
อืมก็เลยบ่ได้ถามกัน
จ้ะ ถ้าเป็นหนึ่งปูเครือข่ายกับยายดวงตาลเรื่องตาแล้วก็ถือเลขดีนะแล้วก็ฟันดีที่ดวงตา
เออเอออันแม่ดวงนี่บ่
เออ
โอ้อันที่เพิ่นว่าอันมาน้ำกู้น้ำกู้เนี่ย
จ้า
มันมันเป็นหนองบ่ค่ะ คือบ่เห็นหนอง
เป็นน้องแม่นเป็นน้องสานี่แม่นี่แม่ตั้งไปนี่แม่เป็นน้อง
มีอยู่บ่ค่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่มันมันมันตื่นแล้วนะ
อ๋อมันตื่นมันอันนั้นเบิดแล้ว
อืม แต่สมัยตะกี้เขาจะมาเอาเอื้องเอากบอยู่นี่ละ
เออ
แต่พอแต่แม่เฮาที่นี่ละ
เขาพ่อบ่ค่ะบัดนี้
ก็ผู้พอแน่ผู้พอแน่แล้ว
ส่วนมากนี่ฝันเพิ่นมักไก่บ่ฮึเพิ่นจังฝันจังจังค่อยมาเป็นไก่
ตั้งแต่เพิ่นก็เป็น เกี่ยวเพิ่นว่าแต่ว่าก็นุ่งนุ่งขาวมาตั้งแต่เพิ่นก็เป็นไก่มาตั้งแต่เพิ่นก็เป็นพระมาซั่นแหม เพิ่นเว้านะ ตามโบราณเพิ่นเว้ามาเอี่ยเพิ่นฝันเห็นไปตลอด
อืม
ถ้าเอี่ยเพิ่นค่อยไปวัดอืมเขาเจ้าวัดเนาะเพิ่นก็ฝันเรื่อยๆ อ้ายมันมาเฮ็ดนาเพิ่นก็ฝันคือกันจังซี่ล่ะ
เป็น อืม แม่ฝันบ่
แต่นี่ ฮะ อ้ายเพิ่นนะฝันนะ
ว่าตัวพี่ผู้อยู่ใกล้นี่บ่ฝัน
อืม ผู้อยู่ไกลไม่เคยฝันเรียกคอปากเปียกก็ว่าให้
เออ มีแต่ผู้อัน
เออ
อยู่อยู่ในบ้าน
แล้วกูอยู่ในบ้าน
เพิ่นนำเขาในบ้านบ่ฮะ
จ้า
คันได้นี่ เพิ่นสิมักไก่อยู่เด้หนูว่า
อืมไอ้เจ็ดสีคุณดิ
ไก่เจ็ดสี่
ล่าสุดเนี่ย
นั่น สิบ่เจ็ดเก้าซะบ่ไก่เจ็ดสี่
อืม <laughs>
มักบ่ค่ะเจ็ดเก้า
อืม
มักตัวใดค่ะงวดนี้
นะมักศูนย์เก่าแล้วเจ้ามักตัวไหนกัน <laughs> ศูนย์เก่า
ตัวใดก่อน ศูนย์เก้าอ้าว
อืม อืม
คือคืออยู่ได้ศูนย์เก้า
อืม
ของกี้นุชกับศูนย์เก้าเนาะ
ก็ มันจะมีเก้างวดนี้
อืม
เออใช่
ก็ว่า
อืม
ใช่ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้า
อืม
ศูนย์เก้าก็ศูนย์หกตัวเดียวกัน
อืม
สามตัวนี่บ่มีมักบ่ สามตัวเอาอย่างใส่
อืม สามตัวมันก็ถึงสามตัวเพียนอ่ะ
ถือได้สอง
เหลือสองตัวมันนึงก็ซื้อเก็ตเก่านะ
เจ็ดเก้าเจ็ดหกเด้อพ่ออ่ะมันกับพ่อสอพร้อมเด้
อืม อืม
กลับหัวเอาเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดหกหางเดียว
อืม
แต่ว่าอันผู้แป้นนี่เพิ่นกะว่าวันพระวันอหย่างเพิ่นว่าเด็กหน่อยแล่นน้ำหนทางนี่อีดีบ่ผีเด็กหน่อย
อืม อีหลี บ่แจกบ่ถามยายลอยกับตาเต้งนั่นก็ได้นั่น
เออ แล้วบ่เว้าออกกล้องให้น่ะนะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเบาแล้วฉันก็ว่าเขาจะกับว่าเบาที่ฉันถือบังคับมาซะดิเนี่ย
<laughs> แล่นน้ำทางเลยบ่ค่ะมามาเว้าฟังจักบาทนะ
อืม อืม แล้วมันมีอีหลีดิเนี่ย
อืม
ตะกี้นี่เขาเฮ็ดเขาเริ่มเฮ็ดทางใหม่ๆเนาะเปิดออกมานอนหน้านี่
อืมอืมอืม
อืม
อืมเขาดีใจว่าเขาจะได้หนทางใหม่
ผีน่ะ
เออ
เด็กหน่อยหรือผู้ใหญ่
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยเนี่ย
ป้าดขนกิ้งลูก
ถนนเส้นนี้ละ นี่นะถนนเส้นนี้ละ
เพิ่นดีใจใหญ่หนทางใหม่เขาสิตัดทางไปไสเนี่ย
เออ นี่แม่หนทางเส้นนี้แม่
เออ
ต้องไปนี่แม่
โหเส้นนี้เลย
ค่ะตะกี้มันเป็นหอมหน่อยๆแมันบ่
เออ
หอมพ่อ หอมโพนี่มันเอิ้นว่าหอมหน่อยๆพ่องัวขั้วเที่ยวใดนี่แม่
อืม ว่าแต่เที่ยงยางบัดนี้เขาเฮ็ดหนทางมาให้เพิ่นดีใจ
เนี่ยมาสร้างหนทางอืม เพิ่นดีใจ
เพิ่นเป็นอาการใดเพิ่นว่า
ต้องถามเพิ่นว่าเพิ่นว่าทั้งเขาโห
เราฝันหรือเราเห็น
แล้วฝันแล้วฝันนี่เนี่ย
ฝันว่าอันคนโห
เออ เขาไม่ใช่เสียผาเด้
เอ้า
อืม
สิบ่แม่นซะละบ่เมื่อคืนนี่
อืม
เมื่อวานหนูมาเบิ่งที่อันอยู่หั่นล่ะ
อืม อืม
กลับไปฝันว่าเขาจ้างหมอลำก็ถือกเลขหลายจ้างหมอลำมางั้นทั่วเมืองอุดรพุ่นเด้
เออ อืมบ่นุ่งเสื้อผ้าเด้
สิบ่แม่นเพิ่นแม่นเพิ่นสิดีใจบ่ซั่นน่ะ
จักแล้ว
โอ
แต่เด็กนบ้านจะบอกปู่อันจะบอกปู่ให้ขายหน้าเด้อเด้อเขาว่าจั่งซี้เพิ่นก็มาสร้างอีหยังล่ะสร้างพญานาคเพิ่นก็บอกปู่แค่นั้นเนาะ
้ เออ เออเพิ่นเข้าฝันบ่บัดนี้
อืม เพิ่นบ่เข้าฝัน
เพิ่นไป
อืม
เมื่อคืนนี่มีแต่ข่อยฝันว่าเขาเขาถือเลขเบิดบ้านเบิดเมืองเขาจ้างหมอลำคณะบักใหญ่หนึ่งเต้นกันยองงองได้ไหมแต่ว่ามักตรงกันอยู่เจ็ดเก้าบ่ค่ะ
อืม ที่เก่าเก็บสูตรนะจะมาคือไผวะ
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์นำ
เอาใส่เจ็ดศูนย์นำ
เอ้า เอ้า
นั่น <laughs> นั่นบ่แม่นปู่อั่นบอกให้เว้าละเต
หุ่นพยาบาลด้วยคนอยากขายพยาบาลเนี่ยเอง
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เออ
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
เอามันก็สิบ่เก้าศูนย์เจ็ดพุ่นบ่
จักแล้ว
ทะเบียนรถข่อยพอดีได้ได้คันนี้
อืมซื้อร่องเบิ่งในล่ะเนาะแต่ไม่ค่อยฝันจักเที่ยดอก
อันนี้เพิ่นเอิ้นหมู่ใดหมู่เจ็ดบ่บ้านเฮาอยู่ตั้งอยู่เนี่ย
อันนี้บ้านอะไรครับอันนี้
บ่รู้คือกันเด้อนี่มันแต่บ้าน
มาอยู่ซื่อๆอืม
มันอยู่ซื่อๆเขาคันได้เป็นหมู่บ้านแหม
เออ
อืม
อืม
มันขึ้นบ้านใดกันเนี่ย
บ้านเสือพร้าว
ขึ้นบ้านช่วยผ้ามันบ่ตอนนี้
อืม อันนี้เสือพร้าว
อืม
อันนี้ก็เป็นมันย่างบ่
อืม
เขาคันได้มือคันได้เป็นหมู่บ้านนี่ตัวนี้
อืม อ๋อโฉนดโฉนดอันนี้ก็คือเป็นบ้านสร้อยพร้าวนะครับ
จ้ะจะโหนดปั้นเสือพร้าว้
โอ
อืม
โอ้มันคือมาใกล้กันแท้เนาะ
อืม
อยู่ติดติดกันเลย
อืม
ปูอีหยังก็น้องใน
ปูดงปูดงน้องในเขาเอิ้นนะ
ดงน้องใน
อืม
หนองในคือหนองน้ำ
จ้ะน้องในกับน้องน้ำ
หนองในคือหนองน้ำบ่แม่นหนองในแบบนั้นเด้หนองหนองน้ำเออปูดงเนาะต้องใส่ดงน้ำเด้อ
หนองน้ำ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ของปู่ดงหนองในเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้าให้มีโชคมีหมานำกันค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ